โอเคครับเราเรามาดูวิธีการเติมน้ำมันเครื่องนะ ก็จะเป็นน้ำมันเครื่องสี่จังหวะ เป็นคาบู มันก็ไม่มีน้ำมันเติมมาให้นะ ทีนี้มาดูวิธีการเติม ก็เทลงไปทีละนิดนะ แล้วก็ ตะแคงดู ให้น้ำมัน balance กับขอบด้านล่างนะครับ โอเค แล้วก็ตะแคงดู อ่า เริ่มมาละ เห็นไหม เอ่อ เวลาเราวางขนานเนาะกับพื้นตั้งตรงให้น้ำมัน balance มาที่ขอบด้านล่างตรงนี้นะ ครับ เอียงเท เอียงเทเสร็จแล้วปุ๊บ แล้วก็ตั้งตรง อ่ะ น้ำมันจะมาที่ขอบด้านล่างพอดี โอเค ถือว่า เสร็จสิ้น ต่อไปก็เป็นน้ำมันเชื้อเพลิง ก็สำรวจ อุปกรณ์ดูก่อนเนาะ โอเค ใส่ได้เลย อันนี้ผมซื้อมาเป็นแก๊สเก้าห้านะ โอเคใส่ไปแค่นี้พอ เดี๋ยวหนัก ปิดฝา เสร็จแล้วให้เราทำการปั๊มตรงนี้ จะมีปุ่มอยู่ด้านล่าง จนกว่าน้ำมันจะไหลวิ่งผ่านเส้นไป <coughs> หาคาบู โอเค ทีนี้ก็จะมาทำการสตาร์ทนะครับ ก็เปิดสวิตช์ไฟ กดลง แล้วก็ปรับโช้คขึ้น ทีนี้สายสตาร์ทให้เราดึงไม่ให้ให้ให้ตึงมือแล้วค่อยทำการปั่นสตาร์ทนะ